ดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวโซเชียลแคมอ่า Facebook ไลน์ Tango WeChat คิว คิว เอ็ม เอส เอ็น High Five Facebook แล้วก็อ่า Instagram แล้วก็ฝากฝากถึง บี Talk ด้วยนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับอ่าเซเลบคนดังคนหนึ่งของเรา นั่นก็คือน้องพลอยรองหนึ่งมิโมซาวันนี้น้องพลอยจะมาแนะเคล็ดลับว่าทำยังไงถึงดูละมุนนีดูสวยหวาน น้องพลอยเช็คข้อมูลนะ อันนี้ไม่ใช่น้องพลอยนะ อันนี้ผู้ให้กำเนิดน้องพลอยมา ต้องบอกว่าพี่ก้างคุณแม่ของเราเองอ่ะน้องพลอยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องพลอยนะคะ
อ่ะวันนี้ วันนี้อยู่กับอ่าน้องเด่นนะคะเด่นระดาพาเพลินวันนี้จะมาแนะนำเคล็ดลับว่าน้องพลอยทำยังไงทำไมถึงสวยจังผอมจังมีวิธีดูแลตัวเองยังไง
ขั้นตอนแรกนะคะคือการ take ยาฮอร์โมนค่ะ แล้วก็มีอยู่ตัวหนึ่งที่แบบว่าสุดยอดมากๆ
อ่า
อันนี้อุบไปก่อนเพราะตัวนี้ทานแล้วแบบว่าไม่โยโย่ไม่บวมน้ำแล้วก็เป็นอะไรที่
อ่าอ่า
perfect มาก
อ่าอ่า
ดูดูนมยาคุมนะคะอ่าอ่าอ่า
ผมอยากก็แบบ
หลอกลวงประชาชน
ไม่ดอก อ่ะมา
ค่ะ แล้วก็คือยาคุมตัวนี้นะคะ คุณสมบัติเด่นๆของมันเลย คือจะทำให้ตัว soft เหมือนชะนี
อืม
แล้วก็พูดง่ายๆว่ากระเทยเซเลบหลายคนตัวนี้เคยรับประทาน ซึ่งตัวนี้สามารถหาซื้อได้กับหญิงเด่นนะคะ แล้วก็บอกก่อน
ที่อื่นไม่มีขาย
บอกก่อนเลยว่าหาซื้อยากมากไม่มีขาย
เออ
ถ้าคุณไปมุดหาแผ่นดินที่ไหนก็ไม่มีขาย เพราะว่ากูเหมามาหมดแล้วเอาไหมจ้า
<laughs> ไม่ใช่เพราะว่ามันเป็นสูตรที่ทางเภสัชกรเขาแบบว่าคิดสูตรแบบเพื่อเพื่อพวกเรากลุ่มเล็กๆอ่ะอืมไม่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 ได้แบบว่ามากมายอะไรก็ไม่ไม่มีขายที่ไหนถ้าจะซื้อซื้อกับดิฉันเท่านั้นเพราะดิฉันเป็นที่เดียวที่ขายนะคะ
ใช่ อ่า
อาจะบอกว่าจริงๆเพราะพวกเรา take จริงอ่ะ
ถูกต้องค่ะ
นอกจาก take ฮอร์โมนแล้วน้องพลอยทำอะไรบ้าง
ทำอะไรนี่คือยังไงจะปล่อยโป๊สเหรอ
ไม่แบบดูแลดูแลเอ่อร่างกายยังไงบ้างทำไมเสียจัง
อ่า ก็คือว่า ถ้าสมมติว่าเราออกกำลังกายอย่างเงี้ยเราก็จะเป็นกล้ามได้ง่ายนะคะแนะนำวิธีที่ดีที่สุดคือการเล่นโยคะค่ะทั้งได้เผาผลาญ
อ่า
burn แคลอรี่แล้วก็ทำให้เราไม่เป็นกล้ามด้วยค่ะ
เออนี่นางคุยกับน้องพลอยมิสมิโมซ่านะ นางเป็นนางงามเดินสายแถวหน้าของของภาคอีสานเลยก็ว่าเออไม่ใช่ภาคกลางเลยก็ว่าได้เออก็คือเป็นรองหนึ่งมิสมิโมซ่าควีนไทยอ่ะตอนนี้มีผลงานอะไรฝากนิดนึง
อ่าผลงานตอนนี้
นิตยสารอะไร
นิตยสารพันช์พัทยาค่ะกำลังจะวางแผนประมาณกลางเดือนนี้ค่ะ
เออ ติดตามน้องพลอยด้วยนะ ซื้อให้น้องพลอยด้วยนะ เออยังไงก็ ยังไงก็ซื้อนิตยสารน้องพลอยแล้วก็ซื้อฮอร์โมนกับ
ซึ่ง
<laughs> ดิฉันด้วยนะคะ เพราะว่าเราเราบอกเลยว่าตัวนี้มันไม่มีขายที่ไหน มันเป็นสูตรลับเฉพาะของพวกเราเองละอาอ่ยากสวยก็ต้องลงทุนนิดนึง
ใช
ราคาก็ไม่ได้แพงมาก ก็ซื้อๆเถอะ แล้วก็มาถามกันบ่อยเหลือเกินทีทีหลังไม่ต้องถามแล้ว มาซื้อเลย โอเค บ๊ายบายหน่อย